I know a girl, she gets what she wants all the time.
สวัสดีครับพบกับน้องขนมอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ หิว อยากจะกินอะไรไม่อยู่ดีก็อยากกินไข่เมนูเป็นเมนูไข่ที่เรียกว่าไข่คอนโดนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านไหนสงสัยที่ว่าไข่คอนโดจะสูงแค่ไหนก็วันนี้ก็มาติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ติ๊งๆคือวิธีการทำนะครับ ไข่คอนโดนั่นเองอยากรู้ว่าไข่คอนโดจะยาวแค่ไหนนะครับก็ ติดตามกันได้ขั้นแรกแบบนี้ เราก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดไม่สี่ส่วนเครื่องปรุงเขาเรียกว่าเครื่องปรุงด้วยเพราะใส่เครื่องปรุงนะครับทั้งหมด นี่คือซีอิ๊วขาวนะ โอเคแป๊บนึง และ ซอสหอยนางรมนั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าซอสหอยนางรมทำจากอะไรนะครับก็ Google และ จริงๆน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเป็นคนชอบกินหวานเขาเลยชอบใส่น้ำตาลมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย พอแล้ว ขั้นตอนต่อไปเดาซิว่าต้องทำอะไรจริงจริงจริงใบใบ จริงจริงทำอะไรเอ่ย เจียวนั่นเองอืมเก่งเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเดาซิว่าจะทำอะไร ใบ ใบใบโอ๊ยอันนี้ไม่ต้องใส่นี่ก่อน หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้ มีไฟอีกด้วยโอ้เจ้าตื่นเต้นมาก ใส่น้ำมันจะไอ้เงิน ไอ้เงิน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  จึง จึง โอเคเดาว่าโอเคแล้ว ก็น้ำมันร้อนนิดนึง จบการเขย่าไหมปุ๊บฝีมือดีนิดนึง ดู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 แต่ต้องกลัวนะครับ รอให้ น้ำมันอุ้ยรอให้น้ำมันมันแล้วกัน วิธีดั้งเดิมนะครับก็คือการลองเอาไข่หยดลงไปก่อน เพราะมัน นี่ก็แสดงว่าน้ำมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ ใส่ลงไปเลย และ มันไม่ใช่การทำไข่เจียวเพราะฉะนั้นไข่คอนโด follow ผมอย่างนี้นะครับคือการทำอย่างนี้ เห็นหรือเปล่า ขอบข้างในที่สุดก่อนก็จะเข้าไปข้างใน และไข่ก็จะออกมาข้างนอกเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ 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 นี่คือวิธีการทำไข่คอนโดซึ่งต่างจากไข่เจียวปกตินั่นเองเพราะทำนี้เพราะอะไรเพราะว่าข้างในนะครับก็จะเกิดความนุ่มนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับก็ทอดไข่ให้มันสุก ประเด็นคือท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าเอ้ยตกใจว่าแล้วมันต่างจากไข่เจียวยังไงก็คือเมื่อกี้นะครับก็คือขั้นตอนนี้เรียกว่าไข่คอนโดไข่ก็จะเกิดการซ้อนเข้าไปข้างในแล้วก็จะทำให้ไข่นุ่มมากๆนั่นเองไม่อยากจะบอกจะเห็นว่าไข่ฟูเวอร์ไข่ฟูเวอร์เวอร์ ดูสิสุกแล้วปุ๊บปิดไฟตึง ปิดไฟแล้วนะ แล้วก็เอาจานมาใส่แป๊บนึงนะ นี่คือจานของเรานั่นเองดึง ปิดไฟแล้วใช่ไหมตอนนี้มาใส่ โอ้พระเจ้ามันร้อนมาก
Sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You think you got the best of me. Think you
นี่นะครับก็คือหน้าตาของไข่คอนโดนั่นเองนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับไข่เจียวปกติเพราะว่าตรงกลางมันจะนุ่มมากๆไม่อยากจะบอกมันจะนุ่มมาก
Baby, you don't know me 'cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't